웨이브, 웨이브, 웨이브.
เดี๋ยวจะแบบ
일단은, 일단은 웨이브를, 웨이브를 배워볼 건데,
เลื้อย ตายแล้ว
찰 리, 웨이브 한번 해봐봐. 웨이브. You, you, you
ต่อต่อ ไง
ให้พี่แนโชว์เรือยนิดนึงค่ะ
wave. 웨이브.
โอ้โห พี่อ้ำ
หมายถึงเขาจะเลื้อยเลื้อยเลื้อย
ให้ผมโชว์เลื้อย
เลื้อยยังไงอะ
พี่โชว์แทนหน่อย พี่อ้ำนี่ number one good แบบ
오케이, 오 케이,
No, not good,
dance
good.
not good.
พี่อ้ำใน body แบบยึกยึกมาต่อ
아,
อืม
You you โชว์ก่อนเนี่ย
อ่า
you โชว์ก่อนเลื้อย
เซ็กซี่เดี๋ยวดู
먼저 보여달라고
아, 예. 아, 좀 부끄러운데, 갑자기.
จู่ๆก็รู้สึกเขินขึ้นมา
ไม่ต้องเขินแล้วอยู่กันมา อ๋อ พี่อ้ำหล่อเราอยู่กันมาตั้งครึ่งเดือนแล้วไม่ต้องเขินแล้ว
이제 안 부끄러워져도 괜찮다고 바로
네 번, 네 번 웨이브를 할 거예요. 네 번 웨이브.
จะเลื้อยสี่ครั้งนะคะ
아,
อ่าโอ้โห ยากนะเนี่ยใครเห็นเนี่ย
โอ้
여, 여기부터.
ตั้งแต่คางลงมาเลย
<laughs>
มันยากพี่
อันอันนี้เหมือนเหมือนเลื้อยแบบตัวเงินตัวทองที่มันไปครับ
ครับผมใช่เออยากยากยิ่งแบบ
น่าน่าพี่ไม่เข้าใจนะ
เคยเห็นแมวอ้วกป่ะพี่
อุ้ยแต่ตัว
ครับ อ่าถูกแบบ ถูกวิธีแบบถูกวิธีแบบถูกวิธี
one more one more
아니, 웨이브를 알려드릴게요. 웨이브는 웨이 브를 어, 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 이렇게 목을 턱을 들고 턱을 들고 그리고 그 다음 가슴 그리고 배 그리고 골반 그리고 마지막에 이렇게 내려오는 거.
โอเค
ก็คือให้ยกตั้งแต่คางหน้าอกหน้าท้องนะคะแล้วก็ค่อยลงมาตอนขั้นสุดท้ายค่ะ
Listen. 찰리 찰리 listen.
ย่า
แน็กแน็กลองแบบเซ็กซี่แบบเขาทีสิคิดซะว่าแบบเราแบบเป็นสวยที่สุดในในย่านเนี้ย
โอ้โหในย่านครูบอลนะพี่ให้เปียดีกว่าผมว่ายากยากผมว่าให้ปูพี่ปู
ใช่ เอามามา พี่ปูพี่ปูพี่ปูมา
ขอร้องเข้าเถอะพี่ปูเออ
เวลาเรียกแขกเวลาเรียกแขกเรียกเด็กทำยังไงครับพี่ปู
อ่ะถูก ผมขออย่างหนึ่ง
웨이브.
ผมไม่รู้ว่าคุณปูทำได้ไหมแต่ว่าอยู่มาสิบห้าปีทำไม่ได้ผมขอเธอเต้นยังไงก็ได้อย่าให้เหมือนขี้เมาผมขอจริงเลยเจ๊อ่ามา
ไหนอะ
one two three
Yeah
โอ้โหเจ๊เจ๊
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดื่มมาขนาดไหนเนี่ยโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
อาหารข้างหน่อยหันข้างเผื่อจะดูดีขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเน็กเขาให้เช็คข้างก่อนแต่เนี่ยเขาเช็คข้างล่างก่อนเลย
เขาถนัด
오케이.
เขาถนัด
เอออ่ะ one two three four
ได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพาลัมพาลัม
바람
พาลัม
Is that okay?
바람
Is that okay?
คนเหมือนลมที่แรงมากคุณโป
오케이, 오 케이. เก่งมาก เก่งมาก
โอ้อย่าไปโกหกเขา
เก่งมาก
มันแข็งอ่ะ
단 지, 단지 거꾸로 됐을 뿐이에요. 밑에서부터 이렇게 온.
แต่ว่าลำดับผิดเฉยๆค่ะ
อ๋องั้นลำดับให้ถูกให้ยูทีปูลำดับถูกกดกดกด one two three four five
She she used she used
오케이, 오케이, 오케이.
she used
아, 뿌. 오케이. 엔, 가슴, 허리. 오케이, 이, 이제.
이렇게 했으면 여기서 이제 내려와.
เออใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวก็ดูหัก
가슴은 여기서 내- 와야 돼요. 여기 여기서 이렇게 해요.
แล้วเดี๋ยวให้เอ่อยกคางยกหน้าอกยกหน้า
배에서 이렇게 빠져줘야 돼요.
ท้องแล้วก็
이렇게
คือให้เหมือน
이렇게
แอบลงวะ
แอนสะโพกไปด้านหลังค่ะ
이렇게. 오케이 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 오케이. No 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 뿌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  No here.
ไม่ยิ่งกว่าเหลืออีกนะนี่
คือแบบจริงๆมันมันแข็ง
<laughs> 나라.
มันทำ